เสียงประกาศตามลำโพงของสนามบินสุวรรณภูมิดังขึ้นเบาๆท่ามกลางเสียงฝีเท้าที่รีบเร่งของผู้โดยสารนับพัน กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นน้ำหอมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินสวนกันไปมา แต่ในมุมหนึ่งของประตูขาเข้ามีคนกลุ่มใหญ่กำลังยืนเรียงแถวกันอย่างมีระเบียบ ชายหญิงชาวอเมริกันทั้งหมดมากถึง 20 คน เด็กเล็กที่ยิ้มกว้างชายหนุ่มหญิงสาวในวัยกลางคนและชายสูงวัยที่ดูเป็นหัวหน้าครอบครัวทั้งหมดใส่เสื้อยืดสีขาวพิมพ์คำว่า Thailand Trip เหมือนกัน ภาพนั้นสะดุดตาคนไทยหลายคนที่เดินผ่านจนบางคนถึงกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้ด้วยความสงสัย เพราะไม่บ่อยนักที่จะเห็นครอบครัวอเมริกันขนาดใหญ่ขนาดนี้มาเที่ยวเมืองไทยพร้อมกันถึง 20 คน และยิ่งน่าประหลาดกว่านั้นพวกเขาทั้งหมดดูไม่ได้มาแบบนักท่องเที่ยวทั่วไปเลย ไม่มีใครถือกระเป๋าแบรนด์เนมไม่มีแว่นกันแดดราคาแพงไม่มีท่าทีหยิ่งผยองเหมือนเศรษฐี กลับกันทุกคนยิ้มง่ายทักทายพนักงานสนามบินด้วยคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับแบบสำเนียงแปลงๆแต่จริงใจอย่างน่าประหลาด เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งถามพ่อของเธอด้วยเสียงใส แดดนี่แหละเหรอประเทศไทยที่แม่พูดถึง ชายคนนั้นพยักหน้าช้าๆแต่แววตากลับซ่อนบางอย่างไว้ราวกับความทรงจำเก่าๆที่ยังไม่จาง ครอบครัวนี้เดินทางมาจากรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา พวกเขาใช้เวลาบินกว่า 18 ชั่วโมงและจองโรงแรมย่านสุขุมวิทไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน แต่สิ่งที่ผู้คนในสนามบินไม่รู้คือทริปครั้งนี้ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว มันคือการกลับมาของใครบางคน ชายชราที่เดินช้ากว่าคนอื่นเขาคือเฮนรี่แซนเดอร์สันวัย 72 ปีเจ้าของบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ในอเมริกา คนที่ลูกหลานทั้ง 20 คนเรียกเขาว่า Grandpa เฮนรี่ ไม่มีใครในครอบครัวรู้ว่าทำไมคุณปู่ถึงอยากมาเมืองไทยอย่างกระทันหัน เขาเพียงพูดประโยคสั้นๆในมื้อเย็นวันหนึ่งว่า เราจะไปประเทศไทยกันทั้งหมดที่ที่ปู่เคยติดค้างบางสิ่งไว้เมื่อ 50 ปีก่อน ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครกล้าถามซ้ำ แต่ในใจของทุกคนกลับเต็มไปด้วยความสงสัยและตื่นเต้น เครื่องบินลงจอดที่สุวรรณภูมิตอนตี 2แต่เฮนรี่กลับไม่ยอมพักในโรงแรมทันที เขาขอให้คนขับรถพาครอบครัวตรงไปที่จังหวัดอยุธยาเมืองโบราณเก่าของไทย แม้จะอยู่ห่างจากกรุงเทพกว่าชั่วโมงแต่เขากลับพูดเพียงว่า ที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ระหว่างทางรถตู้สองคันแล่นผ่านถนนที่เงียบสงัด ไฟถนนสีส้มทอดเงายาวบนใบหน้าของเฮนรี่ที่มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาเหม่อลอย เสียงฝนโปรยบางๆกระทบกระจกเสียงเด็กๆหลับปุ๋ยอยู่ข้างหลัง แต่ในใจของชายชราเขากลับได้ยินเสียงหัวเราะบางอย่างในอดีต เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาไม่เคยลืมแม้ผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษ เมื่อถึงอยุธยาแสงเช้าแรกของวันเริ่มแต่ปลายฟ้า หมอกบางๆคลออยู่เหนือแม่น้ำป่าสัก เฮนรี่ขอลงจากรถเดินช้าๆไปยังริมแม่น้ำ เขายืนมองสายน้ำไหลผ่านไปอย่างเงียบงันก่อนจะเอื้อมมือแตะสร้อยคอเส้นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อเชิ้ต ภายในนั้นมีจี้เล็กๆรูปช้างไทยเก่าจนสีเริ่มซีด เขายิ้มบางๆก่อนกระซิบเบาๆว่า มาลัยปู่กลับมาแล้ว ลูกหลานทุกคนมองหน้ากันอย่างงงๆ หญิงสาววัย30คนหนึ่งถามขึ้นว่า ใครคือมาลัยคะปู่ เฮนรี่ไม่ตอบเขาเพียงยิ้มจางๆแล้วบอกว่า เดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้เอง วันต่อมาครอบครัวทั้งหมดถูกพาไปยังหมู่บ้านเล็กๆริมน้ำ หมู่บ้านเงียบสงบมีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่ยังคงตั้งอยู่บนเสาไม้ ชาวบ้านวัยชราหลายคนออกมาต้อนรับด้วยความแปลกใจที่เห็นชาวต่างชาติมากมายขนาดนี้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดกว่าคือหนึ่งในหญิงชราที่ออกมาต้อนรับนั้น เมื่อเห็นหน้าเฮนรี่เธอถึงกับชะงัก น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว คุณคือคุณเฮนรี่ใช่ไหม เสียงเธอสั่น เฮนรี่พยักหน้าน้ำตาไหลช้าๆบนใบหน้าที่เหี่ยวย่น ผมกลับมาตามสัญญาแม้จะช้าไปหน่อย หญิงชราคนนั้นชื่อว่า ป้านวล เธอคือเพื่อนสนิทของมาลัย หญิงสาวชาวไทยที่เคยรักกับเฮนรี่เมื่อ50 ปีก่อน มาลัยหญิงสาวที่เขาเคยสัญญาว่าจะกลับมาหา แต่สงครามเวียดนามและชีวิตในอเมริกาทำให้เขาไม่มีวันได้กลับมาอีก มาลัยจากไปนานแล้วค่ะ ป้านวลพูดเบาๆ แต่ก่อนเธอตายเธอมักจะพูดถึงคุณทุกวัน เฮนรี่ก้มหน้ามือสั่น ลูกหลานยืนเงียบไม่มีใครพูดอะไร เสียงนกเอื้องร้องแผ่วๆจากต้นไม้ริมแม่น้ำ อากาศตอนสายเริ่มอุ่นขึ้นแต่ในใจของเฮนรี่กลับเย็นชาและหนักอึ้ง เขามองไปที่บ้านไม้หลังเก่า มันยังคงอยู่เหมือนเดิมหลังคาสังกะสีเก่าผนังไม้ที่ผุกร่อน แต่ตรงข้างในสุดมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น รูปถ่ายเก่าใบหนึ่งวางอยู่ในกรอบไม้ รูปของชายหนุ่มผมทองในชุดทหารอเมริกันและหญิงไทยยิ้มอ่อนในชุดผ้าซิ่น ใต้รูปนั้นเขียนด้วยลายมือภาษาไทยว่า รักข้ามฟ้ามาลัยเฮนรี่ 1973 เฮนรี่ทรุดนั่งลงช้าๆ น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน แต่แล้วจู่ๆเสียงป้านวลก็ดังขึ้นอีก แต่คุณรู้ไหม มาลัยไม่ได้จากไปเปล่าๆ เธอมีของสิ่งหนึ่งฝากไว้ให้คุณ เฮนรี่เงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ ของสิ่งนั้นคืออะไร และทำไมถึงถูกเก็บไว้กว่าครึ่งศตวรรษ ป้านวลหันหลังกลับเข้าไปในบ้านไม้เก่าที่มีกลิ่นอายของวันวาน ฝุ่นละอองเต้นระยิบในแสงอาทิตย์อ่อนๆที่ลอดผ่านช่องไม้ เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดอาดทุกย่างก้าวเหมือนบอกเล่าความเก่าของเวลา เธอเปิดหีบไม้เก่าที่มุมห้องอย่างระมัดระวัง ด้านในเต็มไปด้วยซองจดหมายเก่าเหลืองกรอบตามกาลเวลา และกล่องเหล็กใบเล็กที่ปิดผนึกไว้ด้วยเทียนสีแดง ป้านวลถือกล่องนั้นออกมาอย่างทนุถนอม ของที่มาลัยฝากไว้ให้เธอบอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณกลับมาให้ส่งสิ่งนี้ให้คุณด้วยมือของฉันเอง เฮนรี่รับกล่องนั้นมาด้วยมือที่สั่น ความรู้สึกสับสนปนหวาดกลัวแล่นผ่านหัวใจ เขาใช้ปลายมีดพกเล็กๆแกะเทียนที่ปิดอยู่ตรงขอบ เมื่อเปิดออกสิ่งแรกที่เห็นคือผ้าไหมสีขาวผืนเล็กที่ห่อบางอย่างไว้ เขาค่อยๆแกะออกข้างในคือจดหมายที่เขียนด้วยลายมือไทยอย่างเรียบร้อย และสิ่งที่อยู่ข้างใต้จดหมายนั้นคือรูปเด็กทารก รูปนั้นซีดจางมาก แต่เห็นชัดว่าเป็นเด็กทารกผิวขาวอมชมพู มีดวงตากลมโตและที่มุมรูปมีลายมือภาษาอังกฤษที่เขาอ่านออกได้ทันที สำหรับพ่อของลูกเมื่อถึงวันที่คุณกลับมา เฮนรี่เงียบงัน มือเขาสั่นหนักขึ้นกว่าเดิม เขาเปิดจดหมายด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้ เฮนรี่ที่รัก หากเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าเธอกลับมาจริงๆ ฉันดีใจเหลือเกินแม้ว่าฉันอาจไม่ได้อยู่รอรับเธอแล้วก็ตาม ตอนที่เธอถูกส่งกลับอเมริกาฉันตั้งใจจะรอแต่โชคชะตาก็เล่นตลก ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นฉันรู้ว่าฉันตั้งครรภ์ ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรฉันกลัวแต่ก็เลือกที่จะเก็บลูกคนนี้ไว้ เขาเกิดมาแข็งแรงและฉันตั้งชื่อให้เขาว่าดนัย ฉันสอนเขาให้พูดภาษาอังกฤษเล็กน้อยเพื่อให้เขารู้ว่าพ่อของเขามาจากอีกฟากของโลก เฮนรี่ฉันไม่เคยโกรธที่เธอไม่กลับมา เพราะฉันรู้ว่าเธอมีเหตุผล แต่ถ้าเธอกลับมาเจอจดหมายฉบับนี้ฉันอยากให้เธอรู้ ลูกของเรายังอยู่ในประเทศไทย และเขารอคำตอบจากพ่อที่เขาไม่เคยได้เจอ น้ำตาของเฮนรี่ร่วงลงบนจดหมายนั้น เขาเอามือปิดหน้าสูดหายใจแรงๆอย่างคนที่หัวใจแทบแตกสลาย ลูกหลานของเขาทุกคนยืนนิ่ง บางคนถึงกับร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว ชายหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มหลานพูดเสียงสั่น หมายความว่ายังไงครับปู่ ปู่มีลูกที่นี่เหรอ เฮนรี่พยักหน้า ใช่ลูกที่ปู่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง ป้านวลเดินมานั่งข้างๆแล้ววางมือบนไหล่เขาดนัยตอนนี้เขายังอยู่ที่อยุธยานี่เอง แต่เขาแก่กว่าเธอแค่ไม่กี่ปีเขาเป็นคนดีมาก ดูแลชาวบ้านปลูกข้าวปลูกผัก แต่ไม่เคยแต่งงานเพราะเขาบอกว่าอยากรู้ให้ได้ว่าพ่อของเขาเป็นใคร เฮนรี่เงยหน้าขึ้นน้ำตายังไม่หยุด พาผมไปหาเขาได้ไหมครับผมอยากเจอเขา บ่ายวันนั้นแสงแดดส่องลงบนทุ่งนาเขียวขจี สายลมอุ่นพัดกลิ่นดินและกลิ่นหญ้าโชยมาแตะจมูก ป้านวลพาเฮนรี่และครอบครัวเดินเข้าไปยังบ้านไม้หลังหนึ่งกลางทุ่ง บ้านเรียบง่ายมีร่มไม้ใหญ่หน้าบ้านและเสียงไก่ขันอยู่ไกลๆ ชายวัย50คนหนึ่งกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างบ้าน เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากป้านวลเขาหันมาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น รอยยิ้มที่ทำให้เฮนรี่แทบหยุดหายใจ เพราะรอยยิ้มนั้นเหมือนมาลัยราวกับถอดแบบกันมา ดนัยนี่คือคุณเฮนรี่คนที่แม่ของลูกเคยพูดถึง เสียงป้านวลเอ่ยช้าๆดนัยนิ่งงัน มือที่ถือมีดตัดหญ้าหยุดอยู่กลางอากาศ เขามองชายชราเบื้องหน้าดวงตาสีฟ้าลึกคู่นั้นช่างคล้ายกับที่เขาเห็นในกระจกทุกเช้า เฮนรี่ค่อยๆเดินเข้าไป หยุดยืนตรงหน้า ฉันคือพ่อของเธอ เสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น ดนัยยืนนิ่งไปนาน ก่อนน้ำตาจะเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา แม่พูดถึงพ่อทุกวัน ฉันรอวันนี้มาทั้งชีวิต เขาทิ้งมีดในมือวิ่งเข้ามากอดชายชราทันที เสียงร้องไห้ของลูกและพ่อดังสะท้อนท่ามกลางทุ่งนาเงียบสงบ ลูกหลานชาวอเมริกัน 20 คนยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจสั่นไหว บางคนยกมือถือขึ้นถ่ายไว้ บางคนเพียงยิ้มทั้งน้ำตาเพราะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ของชีวิต หลังจากนั้นหลายวันครอบครัวแซนเดอร์สันใช้เวลาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น เฮนรี่และดนัยนั่งคุยกันทุกวันใต้ต้นไม้ใหญ่ พูดถึงชีวิตของแต่ละคน เฮนรี่เล่าถึงความรู้สึกผิดที่ฝังใจมาทั้งชีวิต ส่วนดนัยเพียงบอกว่า ผมไม่โกรธครับพ่อ ผมดีใจที่พ่อกลับมา ในคืนหนึ่งที่ดวงดาวเต็มฟ้า ดนัยพาพ่อเดินไปที่เจดีย์เก่าหลังหมู่บ้าน ตรงนั้นคือที่ที่มาลัยถูกฝังไว้ เฮนรี่คุกเข่าลงวางดอกมะลิขาวบนหลุมศพ กลิ่นหอมของดอกมะลิแตะจมูกกลิ่นเดียวกับที่เขาเคยจำได้ในคืนที่จากลาเมื่อ50 ปีก่อน ฉันกลับมาแล้วมาลัย เขาพูดเบาๆ และฉันจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะได้ใช้เวลาที่เหลือกับลูกของเรา ลมเย็นพัดเบาๆใบมะลิปลิวขึ้นจากหลุมศพ ดนัยเงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดเบาๆ แม่พ่อกลับมาแล้วนะครับ เสียงนกกลางคืนขับขาน ท้องฟ้ายามค่ำส่องดาวระยิบเหมือนน้ำตาแห่งความสุขของใครบางคน และนั่นคือค่ำคืนที่ครอบครัวอเมริกัน 20 คน ได้เรียนรู้คำว่า บ้าน ในอีกความหมายหนึ่ง แต่เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะในวันรุ่งขึ้นมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่ไม่มีใครคาดคิดสิ่งที่เปลี่ยนความหมายของทริปครั้งนี้ไปตลอดกาล เช้าวันต่อมาท้องฟ้าเหนืออยุธยาว่างจางๆแสงอาทิตย์แรกของวันลอดผ่านหมอกบางพาดเป็นลำสีทองเหนือท้องนาเขียวสด เสียงไก่ขันดังจากอีกฝั่งของหมู่บ้านเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมาตามลม มันคือเช้าที่ทุกอย่างดูอบอุ่น สงบ และเต็มไปด้วยชีวิต แต่สำหรับครอบครัวแซนเดอร์สันเช้านั้นกลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล หลังมื้อเช้าดนัยและเฮนรี่นั่งคุยกันที่ชานบ้านไม้ บนโต๊ะมีข้าวต้มร้อนๆกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวลอยขึ้นแตะจมูก เฮนรี่ยิ้มเบาๆ นี่คืออาหารไทยจานแรกที่ฉันเคยกินตอนหนุ่มๆ ตอนอยู่กับแม่ของเธอ ดนัยหัวเราะ ผมจำได้ว่าแม่ชอบทำข้าวต้มตอนฝนตกครับ เธอบอกว่ามันทำให้หัวใจอุ่น บทสนทนานั้นดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหมายมากมายที่ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ ลูกหลานชาวอเมริกันหลายคนเริ่มช่วยชาวบ้านทำงาน บางคนหัดดำนาบางคนช่วยเด็กๆในหมู่บ้านวาดรูป เสียงหัวเราะของคนต่างเชื้อชาติปะปนกันอย่างกลมกลืน ภาพที่คนในหมู่บ้านพูดถึงไม่หยุดทั้งวัน แต่ตอนบ่ายจู่ๆฟ้าก็มืดลงกระทันหัน ลมแรงพัดเข้ามาฝุ่นจากทุ่งปลิวคลุ้ง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นก่อนฝนจะเทกระหน่ำลงมาจนต้องรีบเก็บของเข้าในบ้าน เฮนรี่ที่อายุมากแล้วถูกพาดเข้าไปพักในห้อง เขามีอาการเหนื่อยและหอบเบาๆ ดนัยจึงรีบไปเอายาและน้ำมาให้ พ่อพักก่อนเถอะครับ ฉันไม่เป็นไรแค่ลมแรงไปหน่อย เฮนรี่พูดยิ้มยิ้มทั้งที่เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก แต่ดนัยรู้ดีว่าสีหน้าของชายชราเริ่มซีดผิดปกติ เขารีบขับรถพาพ่อไปโรงพยาบาลในตัวเมืองพร้อมลูกหลานอีก 2-3 คน ฝนยังคงตกไม่หยุดถนนลื่นและมืด